สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนเพจปี่น้อยครับ ปี่น้อยปาไปผ่อ สาวน้อยตกน้ำเดี๋ยว ปี่น้อยปาไปผ่อไปใส่แต่ว่ามันแรงนะครับเนาะ วันนี้ลุกขวายไปหน่อย บรรยากาศมันดีครับฝนซี่ๆมายามเจ้ามาหน่อยนะครับเนาะ บรรยากาศดีครับเจ้านี่ รับหวาน <laughs> ชาวา ใส่เหล้าไปหลายหน่อยครับ อันนี้ก็เลยลูกฝ่ายฝนมาตกใกล้แจ้งนี่นะครับเนาะ หลัก หมอยพอก่อนนะครับเนาะ มีตัวก็จ้า ถ้ามันโดดบึ้มมันจึงได้ครับ นั่นนะครับที่พี่น้อยใส่ตะวานะครับเนาะ นี่ นี่แกน เฮ้ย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 มีหยอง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 ครับ สี่แกนครับ ไป ไปพอด้วยกันครับ มันตึงได้นั่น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 หันแล้วก็มีความหวังละ ปั๊บปั๊บปั๊บแบบละ ไป แต่หน้าแรงมาเสียนะครับ มันมีตัวมันตึงได้เนาะครับเนาะ นายหันมันโดดลงนี่ตุ้มช่วงก่อนเขาใส่ลายเพ่ปุ๊บมันก็ไปโดดนั่งจะปักจะแป๊กลายปุ้น พอเขาไปอยู่ลายปุ้น <laughs> มันก็มาลายเพ่เนาะ <laughs> เนี่ยครับเด็กพี่นายทำคลิป เอฟ ซี แฟนเพจพอโอ้ยโอ้ยโอ้ยมีตัวแต่ครับมีมีแล้วครับ มาแล้วมาแล้ว <coughs> เนี่ยครับใส่ของโมนี่ลูกหวายไปได้นะครับ หายไปเจ็ดแก่นแล้วครับเนี่ย สองตัวครับ หนึ่ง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 สองตัว นี่ ม่วนนะใส่สไลเดอร์ใส่สาวน้อยตกน้ำ สองตัวนี้โอ้ย อยู่นี่ก่อน เดี๋ยวจะติ้วไปหมดคนแห่งแก่น มีก็จ้า มาละมาละ โอ้นี่ก็มีครับนี่ ดักปิ้งอยู่นี่ ฮันแน่ ฮันแน่อันนี้ปูก็มี อุ้ยอุ้ยอุ้ยระวังอันนี้มันพุดครับ ตาเตี้ย ปูเข้าแล้วมันจะพุดครับนี่ เนี่ยมันพุดนี่ครับนี่ วันนั้นก็ไม่ได้สักตัวก็ย้อนออกไปก่อนเนี่ย นี่โอ้นี่ตัวใหญ่น้อยครับ ปูเข้าไปแล้วมันมัน มันครบครับ หมานแล้วหมานแล้ว นะหยุดนะเดี๋ยวเอา เดี๋ยวเด้อ เอานี่เต่งเอา เดี๋ยวจะออกใจนะ อ๋อมันจะมาทำก็ ไปครับไป ใส่ลายนี่สี่แกนนะครับเนาะ ได้ปุ่นตัวเนาะครับเนาะ เป็นสามตัวแล้ว ไม่มีพอ ลักม้อยพอกัน ถ้ามันมีมันตึงเต้นตุ๋ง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  มันเตี๋ยวตีมันเข้าใหม่ๆหมดนะครับ ดักปิ้ง แล้วมีกะ โอ้มีตัวโอ้ยสองตัวครับโอ้ยมาดักปิ้ง ได้ติดเหมือนน่ะนี่ โอ้ไม่หูมะไม่หูมะ สองตัวครับสองตัว กบน้อยเอาไปปล่อยนะครับเนาะ ไปปล่อยแรงมาเซ เหลือปุ่นทำแกนครับ ไปได้แต่ว่าไปทางใดนี่ <coughs> ไอตอนเมาเหล้านี่มันไปได้หมดอ่ะ ปลาโคปลาเหล้านี่นะ <coughs> หายเมาแล้วออกบอกเขาได้ แต่คืนมันได้มาใจครับ รับ เหมาะครับช่วงนี้ นี่แกนครับ อันนี้ทำได้ดักปิ้งว่ะ หมุนมาใจจะได้มีหางกระหนามเนี่ย อันนี้บะหมี่ครับนี่ ไฮโซลำไป ใส่ปลาเค็ม หน้าต้องแซลมอน ปลาหมึกวะต้องลาบใส่แต่ว่า นี่ไฮโซ ไฮโซลำไป <laughs> โอ้ ได้แล้วได้ป๊อบได้ปล่อยอยู่ครับ หลายตัวอยู่ ว้า นี่ใส่หน้าบ้านนี่ครับ ใส่หน้าร้านแรงมาเซนี่ เนี่ยบรรยากาศมาเจ้าครับบ้านเรา อ้าวมองอีกกันนอครับนอ ตำน้ำพริกกระหวานจอกละ <laughs> น้ำพริกกบนะครับเนาะ ใส่บะเกียแจ้หลายๆไม่กบตัวน้อยอยู่ครับเดี๋ยวพี่น้อยไปปล่อยนะครับเนาะ ร้านแรงมาเซกำลังปรับปรุงแก้ไขอยู่นะครับเนาะแปลงนั่นแปลงนี่สปาสเปด พายุวิภาแล้วแล่แล้วแล่ รู้หมด <laughs> พี่น้อยแก้ไขอัน ต่อหน้า ร้านนี้ครับ เทปูนแปลงหูจ้างนะครับเนาะ แล้วก็ หลังราคา แปลงเพดงเพดานอยู่ ใจเย็นๆปล่อยมันสวยมันงามกันพักไม่ใส่เครือก็ มันก็จะได้นักจะได้หลายตัวนะครับเนาะ อ่า นี่ครับ มาแล้วดีเดียวรอดินถมอยู่ครับ ฝนตกทำแล้ว ปะกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ